เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะผม LOONGJUMP นะครับผมอยู่เกมกระบี่เย้ยยุทธจักรสามนั่นเองฮะในเจ็ดวันที่ผ่านมาฮะที่ผมเล่นไปวันนี้ผมจะมารีวิวแบบที่ผมประทับใจมากๆมาดูกันก่อนเลยครับผมอันดับแรกเลยฮะงานภาพและงานเอฟเฟกต์ skill นั่นเองจากที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือเป็นงานภาพที่แบบสวยมากอันนี้คือผมหมุนกล้องให้คุณดูนะและที่สำคัญเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ skill กันงานเอฟเฟกต์ skill ครับเป็นไงฮะอย่างสวยเลยนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า skill ของผมนะเป็น skill สาย พี วี พี นะครับก็คือเป็นสายที่เข้าไปทำการ stun ศัตรูนะก็เลยตั้งแบบนี้เอาไว้นะครับนี่สวยจัดดึงมอนรั่วได้ด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ด้วยฮะแล้วก็ติดลอยแล้วก็ติดล้มได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตัวของพักยาจกของผมนั่นเองนะครับต่อมาครับต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยโคตรประทับใจสุดๆเลยทุกคนมันก็คือระบบนี้ฮะรอออกจากต่อสู้แป๊บหนึ่งนะนี่ดูระบบนี้นะระบบนี้คือเป็นระบบที่ผมสนใจสุดแล้วทุกคนดูนะฮะ เป็นยังไงฮะเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับผมนี่เป็นไงได้ทั้งหมดสาม step ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเราจะตกก็ใช้นกขับได้นี่เป็นไงฮะ อย่างเฟี้ยวผมบอกเลยครับในช่วงที่เราขี่นกอยู่นะเราสามารถที่จะกระโดดอีกจังหวะหนึ่งครับ แล้วก็เปิดนกขึ้นมาอีกก็ได้แล้วก็กลับปุ๊บโอ้โหเป็นไงฮะสวยงามใช่ไหมฮะทุกคน เอฟเฟกต์อลังการมากครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบินอย่างได้อิสระจริงๆนะครับนี่และมีสเก็ตไหลด้วยนะฮะเป็นไงสไลด์ไหลด้วยฮะแต่สไลด์ไหลเนี่ยเราต้องสไลด์แบบในส่วนที่มันมีหญ้าเยอะๆนะฮะมันถึงจะสไลด์ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมตาม map ตามอะไรอย่างนี้นะจะมีดงหมอกดงไม้นะให้เราเก็บด้วยซึ่งดอกไม้นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์ของเขานั่นเองนะครับและระบบต่อมานะฮะที่ผมรู้สึกประทับใจนะครับผมนั่นคือระบบฟาร์มนั่นเองครับซึ่งจะเป็นระบบฟาร์มที่มีอยู่สองแบบด้วยกันครับระบบฟาร์มอันแรกครับเป็นระบบฟาร์มที่เราสามารถที่จะฟาร์มได้ตลอดเวลาก็คือเราสามารถเปิดคอมหรือเปิดตัวมือถือเนาะซึ่งเกมนี้สามารถเปิดได้ทั้งสองอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเล่นทางมือถือก็ได้นะฮะหรือว่าจะเล่นทางผ่าน Client พี ซี ก็ได้นะครับผมเกมนี้เป็นเกม cross platform นั่นเองซึ่งเวลาฟาร์มเนี่ยนะฮะเราจะสามารถแยกได้สองฟาร์มนะฮะฟาร์มก็คือฟาร์มออนไลน์นั่นเองซึ่งฟาร์มออนไลน์นะฮะมันจะมีอยู่สองแบบนะครับผมก็คือฟาร์มปกตินะครับผมกับฟาร์มฝึกตนนะฮะถ้าเรากดฟาร์มฝึกตนเนี่ยนะครับผมมันจะสามารถที่จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นกว่าปกติครับจากตอนแรกผมเจ็ดสิบห้าแล้วคุณดูนะถ้าผมตีไปเนี่ยนะครับผมจะได้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองดูได้เลยเห็นไหมฮะได้เจ็ดร้อยสิบตอนแรกเจ็ดสิบห้าแต่คราวนี้ฮะมันจะมีกองมอน elite ด้วยครับซึ่งกองมอน elite ตรงนี้แหละมันทำให้เราเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมนี่ แต่ละกองก็จะมี elite ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนั่นเองนะครับผมและผมแนะนำเนาะการที่เราจะฟาร์มไวเนี่ยนะฮะถ้ามีปาร์ตี้ด้วยจะดีมากเพราะว่าจะช่วยเคลียร์มอนได้ยิ่งถ้าเป็นจุดตรงเนี้ยมันจะสามารถฟาร์มได้ทั้งหมด สองจุดเลยแล้วติดกันแล้วสามารถแบบเต็มที่คือแบบบอกเลยว่าเวลไว แน่นอนนะครับและระบบฟาร์มอีกระบบหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับมันก็คือระบบฟาร์มแบบออฟไลน์นั่นเองทุกคนถ้าคุณเนี่ยนะฮะทำการออฟไลน์เกมไปใช่ไหมคุณสามารถกดมาที่ตัวสวัสดิการครับแล้วกดที่นี่ฮะรางวัล อี เอ็กซ์ พี ออฟไลน์ครับผมนี่คุณสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี ออฟไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมซึ่งมันจะมีให้กด สอง แบบเนาะให้เราเนี่ยจะกดแบบออฟไลน์แบบธรรมดาหรือออฟไลน์แบบขั้นสูงถ้าออฟไลน์แบบขั้นสูงเนี่ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเจ็ด เท่านั่นเองแต่คราวนี้เวลาเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเนี่ยนะกดขั้นสูงเนี่ยเราต้องใช้ลูกยาอาชาขาวระดับสูงด้วยซึ่งยาชาขาวระดับสูงเนี่ยซื้อได้ที่ร้านค้าของแปลกนั่นเองต่อมาฮะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจครับนั่นคือปกติแล้วเนี่ยเกมแนวนี้เนี่ยเวลาคุณฟาร์มเนี่ยคุณต้องฟาร์มรอ drop ของใช่ไหม drop ของจากบอสใช่ไหมฮะหรือจากมอนปกติใช่ไหมครับหรือว่าจะทำการ drop จาก dungeon ใช่ไหมซึ่งเกมนี้ครับผม drop จาก dungeon นะฮะนี่ dungeon นะฮะนี่ dungeon คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น drop จาก dungeon เนี่ยมันก็มีนะครับจะมี dungeon อ่ามิงหัวหลู่นะครับผมก็จะมีโอกาส drop แต่น้อยมากนะครับแล้วก็จะมีตัวของอ่าจับกลุ่มนะครับจับกลุ่มทางการเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยไปทำการจับกลุ่ม monster เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะนี่จับกลุ่มทางการเนี่ยเราจะเข้าไปฮะ เข้าไปสามารถเข้าไปแบบพิมพ์ขอแบบจับกลุ่มได้เลยนะครับนี่ นี่ฮะกดกำจัดเราสามารถที่จะเฮ้ยใช้รับสมัครเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้คู่หูเราอย่างเดียวก็ได้กดที่คู่หูเราอย่างเดียวก็ได้ครับคราวนี้มันก็จะมาให้เราฮะแล้วก็จะมีคู่หูเราอยู่ในปาร์ตี้เราด้วยนะครับนี่เห็นไหมนี่คู่หูเรานะฮะก็ออกมาช่วยเราโจมตีเพื่อที่จะสู้บอสตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคคราวนี้ฮะอีกอย่างหนึ่งครับที่จะหาได้นะครับผมนั่นคือระบบกิลนั่นเองครับซึ่งระบบกิลเนี่ยแหละมันทำให้เราเติบโตโคตรง่ายเพราะอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีช่วงขั้นด้วยนั่นเองซึ่งช่วงขั้นแรกเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคนแต่ช่วงขั้นที่สองเนี่ยคุณต้องประมาณเลเวลประมาณสักสิบกว่านะก็ได้เลเวลขั้นสองแล้วจะขึ้นขั้นสามได้เนี่ยคุณต้องเลเวลสี่สิบนะครับผมการหาอุปกรณ์นะครับเวลาหานะครับผมก็กดที่นี่ฮะร้านค้าชุดครับผมซึ่งต้องไปหากิลที่ทำการอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะกดไปที่ฮะร้านค้าชุดครับคราวนี้ร้านค้าชุดเนี่ยเราต้องใช้อะไรฮะใช้ป้ายกิลนะครับผมป้ายบริจาคกิลในการที่จะทำการ craft นั่นเองนะครับป้ายบริจาคกิลได้จากไหนบ้างนะครับป้ายบริจาคกิลได้จาก dungeon ครับมันจะมีกล่อง drop ด้วยนะครับแล้วก็เปิดกล่องมาเนี่ยจะได้พวกป้ายพวกนี้ด้วยนะหรืออย่างหนึ่งที่คลังทองของกิลนั่นเองกดตรงนี้นะสามารถกดรับตรงนี้นะฮะได้วันละสี่ครั้งนะฮะแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลา cooldown อยู่ที่ สิบห้า นาทีนั่นเองกดรับไปได้เลยนะฮะหลังจากกดรับเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะมานี่ฮะกดบริจาคตรงนี้ได้ซึ่งบริจาคตรงนี้นะคุณอยากบริจาคมากขึ้นคุณต้องทำการเติมเนาะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสิทธิพิเศษของคนที่อยู่ในระดับ วี ไอ พี นั่นเองนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าเติมเกมนี้คุ้มแน่นอนเพราะว่าเกมนี้เติมถูกมากเดี๋ยวเราค่อยพูดกันว่าทำไมถึงเติมถูกนั่นเองนะครับอ่ะกดไปเลยครับผมสมมติว่าเนี่ยผมกดไปเลยฮะผมกดตามที่เพชรผมมีนะต้องบอกงี้นะครับทุกคนว่าเพชรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหาง่ายนะแต่การหาเพชรง่ายเนี่ยคุณต้องทำบางอย่างนะครับก็คือลงดันลงอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วมันจะได้เพชรง่ายแล้วก็เปิดจากกล่องหรือว่าไปทำการขุดสมบัติก็มีโอกาสได้เพชรเหมือนกันคราวนี้ฮะเรามาที่ craft เนาะเวลาเรา craft เนี่ยนะฮะให้เรากด craft ไปเลยนะครับกด craft ไปเลยนะฮะเกมนี้เนี่ยแต่ละแต่ละอันเนี่ยนะฮะจะมีการันตีอยู่ที่ ยี่สิบ เราทำการ craft ครบ ยี่สิบ ชิ้นเมื่อไหร่เขาจะทำการให้ตัวของสีทองทันทีนะครับผมตามนี้นะจ๊ะอันนี้คือกดให้ดู นะครับผมแต่จริงๆไม่น่ากดนี้หรอกมันต้องน่ากดอย่างอื่นนะผมลืมดูไปนะฮะอันนี้คือแบบทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ง่ายขึ้น และสามารถเติบโตได้ง่ายขึ้นนั่นเองและอย่างหนึ่งครับผมเกมนี้ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือประทับใจมากคือ dungeon นั่นเองฮะซึ่ง dungeon เนี่ยเราสามารถที่จะลงคนเดียวก็ได้นะครับแต่ลงกับเพื่อนก็ได้นะฮะแต่แนะนำเลยว่าควรที่จะลงกับเพื่อนจะดีกว่า เพราะว่าการลงกับเพื่อนนั้นนะฮะมันจะจบไวและที่สำคัญที่สุดหอพันกลเนี่ยลงกับเพื่อนดีที่สุดฮะเพราะว่าอ่าเราต้องทำการลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราลงไปเรื่อยๆ ลงไปได้ชั้นที่สูงเนี่ยมันจะได้รับของเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมไงก็อย่าลืมไปลงกับเพื่อนๆด้วยละกันนะครับผมนี่กิจกรรมรายวันแล้วก็ยังมี dungeon ซ่อนใช่ไหมไอ้ dungeon ซ่อนเนี่ยของดีเลยทุกคนเพราะว่า dungeon ซ่อนเนี่ยมันทำให้ตัวเราเนี่ยได้กล่อง ซึ่งเป็นกล่องที่ทำให้เราพัฒนาได้ ซึ่งจะเป็นกล่องสีนี้นะครับแต่กล่องสีนี้เนี่ยมันต้องใช้กุญแจเทียนจีนะครับในการที่จะเปิดกล่องซึ่งมันจะอยู่ที่ สามสิบ หยก ซึ่ง สามสิบ หยกเนี่ยไม่ได้แพงเลยทุกคน คุณสามารถเติมได้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายการเติมที่หลังละกันนี่ประมาณนี้ฮะสิ่งที่ผมชอบสำหรับเกมนี้นะครับผมและก็ต้องบอกตามตรงฮะจากที่เล่นมา เจ็ด วันเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นเพลินมากนะครับด้วย Special Effect นะฮะแล้วก็ Mechanic การต่อสู้นะฮะหลายๆ skill หลายๆตัวเนี่ยสู้กันเนี่ยมันมากนะฮะแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าเกมนี้มีตัวของ พี เค ด้วยอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนอย่าไปทำนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณหมั่นไส้ใครก็เปิดได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะนี่นี่นี่ อ่ะดูนะครับทุกคนเราเนี่ยสามารถเปิด พี เค ได้นะ แต่ข้อเสีย พี เค นะ เราจะโดนถ้าเราแบบฆ่าเขามากๆเนี่ยหรือฆ่าคนอื่นมากๆเนี่ยมันทำให้เราติดลบนะครับแล้วมันต้องทำการแก้โดยที่แบบเราต้องอยู่แบบโดยติดหัวแดงเนี่ยกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูวิธีการที่เราจะเปิดหัวแดงนะครับ กดตรงนี้ฮะซ้ายบนนะครับผมแล้วก็กดทุกคนฮะแล้วก็กดโจมตีเลยครับผม นี่ฮะนี่ฮะเห็นปะเห็นไหมฟรีมีฟรี พี เค ด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้ถ้าใครที่ชอบเล่นเนี่ยแนวฟรี พี เค นี่คือแบบตอบโจทย์มากๆหมั่นไส้ใครก็ซัดได้เลยนะจ๊ะอันนี้คือข้อดี <laughs> ข้อดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมชอบนะครับผมนี่ฆ่าเสร็จแล้วเราก็จะติดหัวแดงนะฮะพอติดหัวแดงเนี่ยเราจะไม่เห็นไหมฮะมันจะมีบอกว่าถ้าเราฆ่าไปเนี่ยมีแค่แบบสี่สิบกว่าวินะถึงจะแบบไหนปะ อันนี้คือแค่คนเดียวไงแต่ถ้าหลายๆคนเป็นชั่วโมงได้เลยนะแล้วก็เกมนี้นะฮะยังมีระบบที่เป็นระบบคู่หูด้วยเนาะอย่างที่ผมเล่นให้ดูนะครับที่ไปจับกลุ่มแล้วใช้ระบบคู่หูมานะฮะซึ่งระบบคู่หูเนี่ยเราสามารถที่จะสุ่มได้นะทุกคนมีสุ่มฟรีวันละครั้งนะครับผมแล้วก็ยังจะมีหาตั๋วได้ฟรีๆอีกนะครับมีตั๋วฟรีๆด้วยนะครับแต่ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับว่าเกมนี้นะฮะมีการันตีด้วยคุณผมแนะนำนะฮะการที่คุณจะเล่นคู่หูเนี่ยแนะนำเล่นคู่หูที่เป็นระดับ เอส อาร์ ที่มีดาวเยอะกว่านะครับผมถ้าตัว เอส เอส อาร์ เนี่ยคุณมีดาวเยอะกว่าตัว เอส อาร์ นะครับใช้ตัว เอส เอส อาร์ ได้เลยแล้ววิธีการพัฒนานะครับคู่หูเนี่ยง่ายมากครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยทุกคนตอนแรกเนี่ยเราจะได้ตัวนี้มาเราอัพตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมอยากให้แนะนำอย่างหนึ่งว่าเรื่องเลเวลเนี่ยไม่ต้องไปอัพมันเนาะซึ่งไอ้เรื่องเลเวลเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อตอนที่เราไปเก็บเวลหรืออะไรเงี้ยมันจะขึ้นไปตามเราอยู่แล้วแล้วก็เลื่อนขั้นนะฮะเลื่อนขั้นนี่คือเอาตัวละครซ้ำนะฮะหรือว่าตัว คู่ซ้ำเนี่ยมาเลื่อนขั้นได้เลยนะจ๊ะตอนคุณสมบัติเนี่ยคุณสามารถที่จะกดได้เลยนะครับผมคุณอยากจะให้มันพัฒนาอะไรมากขึ้นนะครับคุณสามารถกดได้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับตรง stat ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม stat ตรงนี้ได้ด้วยนะครับโดยที่ไปที่ร้านขายกระดูกนั่นเองนะครับนี่เห็นปะเราสามารถกดได้เลยไอเกมเนี้ยไม่มีอะไรมากเลยคือมันการันตีให้อยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าจะไม่มีคำว่าสุ่มนะครับจะมีแต่คำว่าสุ่มว่าอันไหนจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับแต่จะไม่มีลดลงนะครับผมอันนี้โคตรดีนะครับนี่เห็นปะผมขึ้นแบบบึ้มบั้มเลยนะครับตามนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญมากนะฮะในเกมนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งตัวของร้านประมูลนั่นเองนะครับซึ่งเวลาเราไปตีบอสกิลเนี่ยมันจะมีเวลาบอสกิลอยู่เนาะซึ่งมันจะเขียนว่าการประลองนั่นเองนะครับประลองยอดยุทธนะครับอันนี้คือการตีบอสกิลนั่นเองซึ่งเวลาเราตีบอสกิลเนี่ยจะมีสองเวลาเนาะซึ่งเราเนี่ยสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่าปฏิทินเนี่ยวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างซึ่งกิจกรรมพวกนี้เนี่ยที่มันเขียนมาตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ทุกคนห้ามพลาดนะครับอีกอย่างหนึ่งครับร้านค้าประมูลเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่เราตีบอสใช่ไหมพอตีบอสเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมาประมูลอะไรรู้ไหมทุกคนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนี่ครับผมนี่พวกป้ายครับป้ายยอดเยี่ยมป้ายร้อยลี้ป้ายต่างๆนานาเนี่ยไอ้ป้ายพวกนี้ไว้ทำอะไรใช่ไหมป้ายพวกนี้ไว้ทำการเพิ่มยศหรือเพิ่ม ซี พี ของทีมเรานั่นเองครับนี่ฮะเห็นไหมถ้าผมเนี่ยจากร้อยลี้จะไปยอดเยี่ยมเนี่ยผมต้องซื้อป้ายยอดเยี่ยมก่อนใช้ป้ายยอดเยี่ยมสามอันนะครับผมแล้วก็ต้องมี พี บี นะครับผมหรือว่า ซี พี เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปจะสามารถอัพเลื่อนขั้นเป็นยอดเยี่ยมได้แล้วดูดิการอัพจากร้อยลี้ไปยอดเยี่ยมเท่าไหร่ฮะโคตรเยอะทุกคนคุณเนี่ยนะฮะสามารถที่จะทำการนะฮะประมูลนะฮะพอประมูลไปแล้วเนี่ยนะฮะคุณสามารถที่จะเอามาขายที่แผงลอยได้เว้ยและคุณสามารถเก็งกำไรได้นี่ขายตรงนี้ได้เห็นไหมนี่แต่เนี้ยคือมันเซิร์ฟเก่าแล้วไงมันหลายวันแล้วฮะมันก็เลยมีเกินๆอย่างนี้เลยแต่ตอนนี้มันมีเซิร์ฟสิบสามที่เพิ่งเปิดเนาะก็สามารถที่จะไปลองเล่นกันได้นั่นเองนะครับก็ทำตามที่ผมบอกเลยก็ได้เนาะตามนี้นะครับผมส่วนต่อมานะสิ่งที่สำคัญที่สุดและเกมนี้นะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันมีระบบการเติมที่ถูกมากๆและต้องบอกตามตรงว่าเกมนี้นะฮะไม่เห็นแพ็คเด้งเลยนะจากที่ผมเล่นมานะครับไม่มีแพ็คเด้งเลยนะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะฮะกดที่คุณจะซื้อใช่ไหมกดที่ร้านค้าครับหายากนี่เห็นไหมมันต้องใช้ตำลึงแต่ตำลึงตรงนี้มันหาง่ายอยู่แล้วคุณสามารถหาได้เรื่อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถปั๊มตำลึงตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหมอย่างที่ผมบอกคือคุณเนี่ยต้องไปซื้ออ่าร้านค้าหยกก่อนนะครับเติมเงินที่ร้านค้าหยกก่อนนะครับเติมให้เป็นหยกก่อนนะฮะนี่เติมให้เป็นหยกก่อนเนาะซึ่งเอาหยกเนี้ยแหละไปซื้อกุญแจนะครับนี่กุญแจนี้กุญแจ ที เอ็น จี นะครับผมพอได้กุญแจ ที เอ็น จี มาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะทำการสุ่มนะฮะซึ่งมันจะได้ที่เขาเรียกว่าตัวของวิญญาณหินวิญญาณนะครับซึ่งหินวิญญาณพวกนี้มันจะได้จากกล่องไอ้ที่ผมว่าเมื่อกี้นี่แหละซึ่งหินวิญญาณพวกนี้ราคาสูงมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นช่วงแรกเนาะอยากจะหาตัวของหยกปั๊มหยกไวๆแล้วก็ปั๊มตัวของตำลึงไวๆนะครับก็ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นโอเคและคราวนี้อย่างที่ผมบอกเนาะเกมนี้เนี่ยมันมีการเติมถูกเนาะซึ่งเติมถูกเนี่ยมันเติมถูกได้ที่ไหนใช่ปะอันนี้คุณเห็นปะราคา สองพันเก้าร้อย ในมือถือก็ราคา สองพันเก้าร้อย เหมือนกันอันนี้แพ็คใหญ่สุดก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาไปดูวิธีเติมถูกฮะนี่ครับผมสำหรับเว็บของเขานั่นเองฮะนี่เห็นไหมคุณสามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง description ของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมแล้วก็คุณเห็นไหมฮะมันสามารถเลือกเซิร์ฟได้เลยว่าคุณอยู่เซิร์ฟไหนนะครับแล้วก็เลือกตัวละครของคุณได้เลยนะครับผมหลังจากเลือกเสร็จแล้วนะคุณนี่เห็นไหม ราคาถูกมากคุณอยากได้แพ็คไหนคุณคลิกไปเลยครับผมแล้วก็ใช้พร้อมเพย์ในการชำระและกดจ่ายเงินได้เลยครับเป็นไงฮะง่ายไหมง่ายมากเลยใช่ไหมแล้วถูกกว่าการที่คุณไปเติมในตัวของตัวของมือถือ หรือตัวของ client ของเกมนั่นเองถ้าแนะเติมเนี่ยแนะนำเติมในเว็บจะดีกว่านะครับผมเพราะถ้าใครนะที่อยากจะมาเหาะเหินเดินอากาศเหมือนผมนะฮะและอยากจะมาอยู่ในจอมยุทธท่องยุทธจักรไปด้วยกันนะครับผมสามารถโหลดได้ลิงก์ด้านล่าง description เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบมือถือ Android iOS นะครับผมหรือว่าคนที่อยากจะเล่นบน พี ซี ก็สามารถโหลด client ที่ด้านล่างได้เหมือนกันครับผมแล้วเจอกันในเกมครับผมบ๊ายบายจ้า